สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการพิจารณาการจดเลิกบริษัทนะคะว่ามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะช่วงนี้นะคะมีน้องๆหลายๆท่านนะคะมีการพิจารณาแล้วก็มีโทรเข้ามาปรึกษาหลายๆเคสคือเรื่องของการที่อยากจะจดเลิกบริษัทหรือว่าอยากจะจดเลิกห้างหุ้นส่วนจำกัดที่เปิดมาแล้วนะคะค่ะสาเหตุที่น้องๆโทรเข้ามาปรึกษานะคะเนื่องจากสภาพของตอนนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นผลกระทบจากโควิดนะคะน้องๆบางท่านอาจจะมองว่ายังไม่สามารถจะประเมินสถานการณ์ได้ว่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่นะคะบางคนก็ไม่อยากจะมีฟิกคอร์สต่างๆนานาก็เลยคิดว่าจะปิดก่อนนะคะหรือบางคนก็มองว่าช่วงนี้ยังไม่มีสินค้าใหม่เข้ามาที่จะทำให้รายได้เติบโตขึ้นนะคะก็เลยอยากจะพิจารณาลองจดเลิกดูก่อนนะคะทีนี้พี่เก่งอยากจะสรุปเป็นประเด็นให้พวกเราฟังดังนี้นะคะว่าก่อนที่จะจดเลิกบริษัทหรือว่าจดเลิกห้างนะคะเราต้องมาดูประเด็นอะไรบ้างในงบการเงินของเรานะคะประเด็นแรกเลยค่ะเราต้องดูก่อนนะคะว่าในรายการทรัพย์สินของเรานะคะมีรายการเหลืออะไรบ้างนะคะโดยที่เรานะคะดูสามารถจะดูที่งบการเงินย้อนหลังได้นะคะดูที่งบปีล่าสุดของเรานะคะส่วนใหญ่พี่เก่งจะสแกนงบให้น้องๆดูก่อนนะคะประเด็นแรกที่ต้องดูคือ1เรื่องของสินค้าคงเหลือนะคะบางคนนะคะมียอดสินค้าคงเหลือในงบค่อนข้างจะเยอะนะคะประเด็นของสินค้าคงเหลือเราต้องมีการจำหน่ายสินค้าคงเหลือออกนะคะเราต้องมาแยกประเด็นก่อนค่ะว่าสินค้าที่เรามีอยู่ในสต็อกที่โชว์อยู่ในงบนะคะเป็นสินค้าที่ยังสามารถขายได้หรือเปล่านะคะถ้ายังสามารถขายได้นะคะเราก็เปิดขายเปิดอินวอยซ์ใบกำกับภาษีขายออกไปนะคะจะเปิดในราคาตลาดหรือว่าเปิดในราคาทุนก็ขึ้นอยู่กับว่าราคาของสินค้าตัวนี้ค่ะโดยสภาพของตัวมันแล้วเนี่ยสามารถที่จะขายในราคาปกติได้ไหมหรือว่าถ้ามันใกล้จะเสื่อมสภาพแล้วใกล้จะหมดอายุแล้วเราก็อาจจะปรับราคาสินค้าลงมาได้นะคะให้มันสอดคล้องกับตามสภาพของตัวสินค้ามันนะคะเราเปิด invoice ออกไปนะคะก็จะเปิดให้กับกรรมการหรือว่าเปิดให้กับตัวลูกค้าอื่นๆก็ได้นะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเราเราก็เปิดในราคาตลาดแล้วก็มีการนำส่งแวตขาย 7% กับสรรพากรนะคะทีนี้มาดูอีกกรณีหนึ่งค่ะกรณีสินค้าที่อาจจะแบบหมดสภาพไปแล้วนะคะเสื่อมสภาพไปแล้วไม่สามารถจะขายได้แล้วหมดอายุแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ค่ะถ้าเราในแง่ของทางปฏิบัติเราก็ต้องมีการทำลายสินค้านะคะแต่ถ้าเป็นสินค้าที่บูดเน่าเสียได้นะคะเราก็สามารถที่ทำลายโดยที่จะฝังดินกลบก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสินค้าที่ไม่ได้มีอายุหรือว่าไม่ได้มีการแบบเน่าเสียเราก็อาจจะรวบรวมแล้วก็มีการทำลายทีเดียวด้วยวิธีการต่างๆนะคะทีนี้เดี๋ยวพี่เก่งนิดนึงค่ะเสริมนิดนึงคือในกรณีที่เราจะทำลายสินค้าแล้วก็ที่จะไม่ต้องเสียเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องบวกกับทางสรรพากรนะคะอันนี้เราต้องทำหลักการให้ถูกต้องตามที่สรรพากรกำหนดไว้นะคะก็คือ1ต้องมีการตรวจนับนะคะ2เราก็ต้องมีการแจ้งสรรพากรนะคะแจ้งผู้สอบบัญชีล่วงหน้า30วันว่าจะมีการนัดทำลายสินค้ากันวันไหนนะคะเพื่อจะให้ทางสรรพากรและผู้สอบบัญชีมาสังเกตการทำลายสินค้าแล้วก็ได้ตัดรายการนี้ค่ะเป็นรายการที่ถูกต้องตามหลักการของที่สรรพากรกำหนดในเรื่องของภาษีขายก็ไม่ต้องนำส่งนะคะ ราคาทุนที่เคยบันทึกไว้ในบัญชีก็จะได้ write off ออกไปโดยที่ไม่ต้องเป็นรายการบวกกลับนะคะอันนี้ก็จะเป็นรายการที่เกี่ยวข้องกับมูลค่าของสินค้าที่อยู่ในงบ ประเด็นที่2ค่ะที่ต้องดูคือเรื่องของตัว ทรัพย์สินถาวรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินอาคารสิ่งปลูกสร้างหรือว่าอุปกรณ์สำนักงานต่างๆนะคะ ถ้าเรามีพวกรายการพวกนี้เหลืออยู่ในงบอยู่นะคะ เราก็ต้องมีการเคลียร์ทรัพย์สินนะคะ เช่นต้องมีการขายพวกอุปกรณ์ต่างๆ เช่นมีเหลือพวกโต๊ะเก้าอี้โทรศัพท์โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ต้องมีการเคลียร์ทรัพย์สินโดยการขายออกไปนะคะ โดยขายไปในราคาตลาดเช่นเดียวกัน เช่นเราอาจจะขายให้กับกรรมการหรือว่าขายให้กับคนที่เรารู้จักนะคะ หรือว่าบางทีเรามีเรื่องที่ดินมีเรื่องของสิ่งปลูกสร้างก็ต้องมีการ เคลียร์รายการพวกนี้ออกเช่นเดียวกันนะคะ ในราคาตลาดเช่นเดียวกันด้วย ทีนี้ค่ะเราตอนที่เราขายทรัพย์สินออกไปก็ต้องมีการเปิดใบกำกับ แล้วก็เสียแวตขาย 7% ด้วยนะคะ อันนี้เราก็ต้องเข้าใจใน process ตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่าน้องๆบางคนก็จะงงแล้วก็ค่อนข้างจะสับสนในเรื่องนี้ว่าทำไมตอนจดเลิกบริษัทจะต้องมีเสียภาษีขายต้องเสียนู่นนี่นั่นเยอะแยะนะคะ อันนี้เป็นกฎหมายที่สรรพากรกำหนดไว้นะคะ ต่อไปประเด็นที่3เราต้องดูคือเรื่องของทางด้านฝั่งหนี้สินนะคะหนี้สินเรามีอะไรบ้างเช่นอาจจะมีเรื่องค้างเจ้าหนี้การค้านะคะ ค้างค่าจ่ายค้างจ่าย พวกนี้เราก็ต้องนำเงินในบัญชีที่เรามีอยู่นะคะ ถ้าเกิดเรายังมีเงินเหลืออยู่นะมาเคลียร์พวกเจ้าหนี้มาเคลียร์ค่าจ่ายค้างจ่ายให้หมดนะคะ ถ้าเราไม่มีเงินสดเหลืออะไรในบัญชีเลย เราก็ต้องเอาทรัพย์สินที่เราขายได้นะคะ มาชำระเจ้าหนี้เราให้หมดนะคะ ทั้งทุกอย่างหนี้สินจะต้องเหลือให้เล็กที่สุดนะคะ ประเด็นต่อมาที่เราต้องดูก็คือเรื่องของบัญชีลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการถ้าเรามีในงบนะคะ แล้วก็บัญชีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมจากกรรมการนะคะ ถ้าเรามี2บัญชีเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาดูค่ะว่าถ้าเป็นขาฝั่งลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการนะคะ อันนี้ค่ะในแง่ของบัญชีก็ต้องมีการให้กรรมการชำระกลับคืนเข้ามานะคะ ถ้ากรรมการไม่มีเงินเข้ามาชำระหนี้ก็ต้องตัดเป็นหนี้ศูนย์นะคะ แล้วหนี้ศูนย์ตัวนี้ก็ต้องบวกกับทางภาษีด้วยเช่นเดียวกัน อีกบัญชีหนึ่งคือบัญชีเจ้าหนี้เงินกู้ยืมจากกรรมการนะคะ บัญชีนี้เป็นฝั่งของฝั่งหนี้สินที่ทางบริษัทจะต้องใช้หนี้ให้กรรมการนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเราต้องการจะจดเลิกบริษัทแล้วก็ไม่มีการที่จะต้องคืนหนี้ระหว่างกันแล้วนะคะ ตัวเจ้าหนี้กรรมการก็ต้องเสมือนว่าเป็นการยกหนี้ให้บริษัทนะคะ ตัวนี้ก็ต้องเป็นรายได้ฝั่งบริษัทที่จะต้องไปเสียภาษีตอนสิ้นปีด้วยนะคะ ตอนนี้เราจดชำระบัญชีหรือว่าจดเลิกบริษัทนะคะ ทีนี้ค่ะอีกอันนึงที่ต้องดูอีกประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของตัวกำไรสะสมก่อนนะคะ เพราะบางคนนะคะเปิดบริษัทมานานแล้วก็มีกำไรสะสมอยู่ในงบ แล้วก็ยังไม่เคยจ่ายเงินปันผลออกเลยนะคะทำให้กำไรสะสมยังค้างอยู่ในงบเยอะนะคะตอนที่เราจะจดเลิกบริษัทเนี่ยค่ะก็มีกำไรค้างอยู่เยอะเงี้ยก็จะยังจดเลิกไม่ได้นะคะก็ต้องค่อยๆทำให้กำไรเนี่ยมันค่อยๆน้อยลงหรือว่าเป็นถึงตัวที่ติดลบนะคะ เนื่องจากว่าประเด็นนี้ค่ะบางทีน้องๆก็จะสงสัยว่าทำไม เป็นกำไรสะสมแล้วปิดไม่ได้ ประเด็นมันก็คือว่าพอเรามีกำไรสะสมแล้วนะคะวันที่เราจะจดเลิกบริษัทเนี่ยต้องเอากำไรสะสมที่มีอยู่นะคะจ่ายคืนผู้ถือหุ้นนะคะผู้ถือหุ้นที่รับเงินกำไรสะสมกลับคืนไปเนี่ยต้องไปเสียภาษีในฝั่งบุคคลธรรมดาด้วยบางคนพอเจอตัวเลขภาษีก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะก็อาจจะไม่มีกำลังในการที่จะจ่ายทีพี่เก่งก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดกรณีที่เรามีกำไรสะสมนะคะเราค่อยๆ landing งบลงนะคะค่อยๆจ่ายเป็นเงินปันผลออกไปก่อนนะคะแล้วก็มีการเคลียร์ทรัพย์สินหนี้สินให้เรียบร้อยนะคะแล้วค่อยจดเลิกนะคะอาจจะใช้เวลา1ปี2ปี3ปีก็ได้เพราะบางคนนะคะสมัยก่อนอาจจะเป็นงบใหญ่นิดนึงพอมาช่วง 2-3 ปีนี้ไม่มีการทำธุรกิจที่สมัยก่อนนะคะตัวเลขก็มีแต่ค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆก็ทำให้ตัวยังมีเรื่องของ ตัวกำไรสะสมค้างอยู่นะคะแต่ถ้าเป็นงบเล็กๆนะคะงบเล็กๆที่เพิ่งจะเปิดมาปี2ปียังไม่ทำอะไรเนี่ยค่ะก็อาจจะแบบไม่ได้มี transaction เยอะนะคะแล้วก็ตัวกำไรสะสมก็อาจจะเป็นขาดทุนสะสมไปแล้วเพราะว่าจะมีเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายตัวรายได้ไม่ค่อยเยอะนะคะถ้างบเป็นลักษณะของขาดทุนสะสมอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะจดเลิกได้เลยนะคะเนื่องจากว่าในสภาพของตัวธุรกิจเองก็ไม่สามารถจะรันต่อไปได้นะคะก็แล้วก็ยิ่งมีตัวขาดทุนสะสมในงบด้วยนะคะเวลามีขาดทุนสะสมก็เราก็ไม่ต้องจ่ายคืนผู้ถือหุ้นนะคะเพราะว่าเป็นงบมันมีผลขาดทุนอยู่ก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะจดเลิกได้เลยโดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวภาษีของผู้ถือหุ้นนะคะก็จะมีแค่เรื่องของการเคลียร์พวกสินค้าเคลียร์ทรัพย์สินหนี้สินอะไรต่างๆซึ่งตัวเลขก็ไม่ได้เยอะก็ทำให้เราเคลียร์ตัวเลขกันง่ายนะคะทีนี้ในกรณีที่การที่จะพิจารณาเรื่องการจดเลิกบริษัทหรือว่าจดเลิกห้างนะคะพี่เก่งก็อยากให้เราทุกคนนะคะค่อยๆดูค่ะว่างบการเงินเรามีทรัพย์สินมีหนี้สินอะไรที่ค้างอยู่ที่ต้องค่อยๆเคลียร์นะคะอาจจะใช้เวลาในการเคลียร์งบไม่ต้องรีบนะคะอาจจะใช้เวลาในการเคลียร์งบปีหนึ่ง2ปีค่อยๆเคลียร์ตัวเลขไปนะคะแล้ววันที่เราพอค่อยจดเลิกนะคะถ้าเรามี transaction เหลืออยู่ในงบเยอะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการเคลียร์ตัวเลขค่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็ให้มัน landing ลงช้าๆนะคะเพราะบางคนเองต้องใช้เม็ดเงินในการจ่ายภาษีนู่นนี่นั่นหลายตัวนะคะอาจจะยังไม่มีความพร้อมเรื่องนี้ก็ค่อยๆทำทีละเรื่องค่ะจนวันหนึ่งเราก็พร้อมที่จะจดเลิกได้นะคะ โอเคค่ะในคลิปนี้พี่เก่งก็ขอสรุปเรื่องของการพิจารณาการจดเลิกในประเด็นต่างๆไว้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ